สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์เลยนะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกเลยนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เลือกใช้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาหาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ นี้นะครับ เพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัว แรกให้ดูนะครับ เพิ่มยอดวิว TikTok ทันทีนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4596 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็คลิกที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 วิวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก 1,000 วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ก็จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ อยากดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้นะครับ ก็มาดาวน์โหลดตรงแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูเลยนะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูข้างล่างกันได้นะครับ ส่วนใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตาตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ รู้ว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวที่สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่ 1,300 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,300 แล้วนะครับ ที่เราสั่งซื้อไปก็ขึ้นมาครบถ้วนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ